สวัสดีค่ะ
นี่อย่าถอดเสื้อนะ เดี๋ยวเห็น
ช่องดีๆนะคะจาก อ่าดีๆจากช่องดีๆ Channel นะคะเนาะวันนี้เรา
คุณจะได้อะไรหลายๆอย่าง
อ่าตัวเล็กมานี่เร็ว
หรือว่าได้อะไรหลายอย่าง
มาก่อนลูกเปียกเปียกมันเปียก
ที่แตกต่าง
เราก็ มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนนะคะ
คุณฮักทานกาแฟวันละกี่แก้วเมื่อกี้บอกว่าไม่เกินสามแก้วใช่ไหมครับเพราะว่าทานแก้วเดิมๆนะครับแต่กาแฟอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ถ้าง่วงมากก็ทานมาก ครับ
ทำคลิปเนี่ย
ถ้าไม่ง่วงไม่ทานเลยก็อาจจะเป็นไปได้แต่ทานใช่ไหมครับ ดีดีมากครับช่องอะไรนะครับดีเดย์
ครับผม
ดีเดย์ได้ค่าคอมมิชชั่นไหมครับรอบนี้
ไม่ทราบค่ะ
ไม่
ไม่
ดีเดย์
ทราบครับ
ได้นะ
ไม่มีนะผม
ดีเดย์ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมครับ
ผมเป็นคนติดไม่ได้ ไม่ได้ขึ้น
ช่วงนี้ได้ไลฟ์สดไหมครับ
ไลฟ์ค่ะไลฟ์ตอนเช้าค่ะ
ไลค์ครับ
ไปไลฟ์ที่ไหนเอ่ย
ได้ได้ปักหมุดไหมครับ
ไลฟ์ที่บ้านค่ะ
ไลฟ์ที่บ้านแต่ไม่ได้ปักหมุด
ค่ะ
เยี่ยมมากครับ <laughs> นะครับ
ครับ แล้วได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ลีอาในช่องไหมครับ
น้ำค่ะ
แนะนำครับ
ครับ เราพยายามที่จะ
พี่นัทดีขึ้นหรือยัง
ให้ YouTube เราอยู่กันเป็นทีมนะครับ
มันนี่มา
ช่วยกันครับ แชร์ความรู้สึกต่างๆไม่ใช่ว่าไปนั่งไลฟ์อยู่คนเดียวอ่ะ กลัวเพื่อนมาแย่ง เอฟ ซี ไปนั่งไลฟ์อยู่มุมเดียวเฮ้ยอยู่ตรงนั้นคนเยอะไม่เข้าไปดีกว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่เข้ามาดู ไปนั่งแอบอยู่คนเดียว พูด นินทาคนนั้นทีนินทาคนนี้ทีอู้ยอดไลค์ขึ้น คนเข้ามาปุ๊บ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 สักพักเป็นไงครับ เขาไม่มาเลยครับโอ้ยเข้าไปช่องเนี้ยมีแต่ว่าคนอื่น ใช่ไหมครับ แต่ถ้าอยู่รวมกันเราจะได้คุยกันแบบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นเลย คอมเมนต์ที่ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์เข้ามา นั่นคือปัญหาที่เราต้องตอบ ร่วมกัน เอฟ ซี เขาก็จะมองว่าเออ YouTube ช่องนี้ควรจะมีรายได้ บางทีผมไปนั่งไลฟ์อยู่คนเดียวบางทีก็ คือผมอยู่ในบ้านอ่ะ ผมจะออกไปไหนก็ลำบาก พอออกไปก็เป็นประเด็นเนาะ ไม่ออกก็เป็นประเด็น นะผมเลือกที่จะไม่ออกดีกว่าเป็นประเด็นช่างมันขออยู่ในบ้านดีกว่าเนาะครู
ใช่ครับ ก็อย่างอย่างอย่างที่ผมนะครับได้ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนและ เอฟ ซี นะครับทุกท่านได้ทราบ ในเรื่องเกี่ยวกับการเสพนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเสพสื่อ ไม่ว่าจะ YouTube หรือจะสื่อช่องใหญ่หรือจะอะไรก็แล้วแต่จะเป็นยูทูบเบอร์ช่องไหนๆก็แล้วแต่นะครับให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณ นะครับนะเพราะว่าท่านต้องย้ำนิดหนึ่งนะครับว่าการที่ท่านนำเสนอไม่ว่าผมนะครับไม่ว่าพี่น้องยูทูบเบอร์คือการนำเสนอคือการออกแง่คิดมุมมอง นะครับแต่อย่าใช้บรรทัดฐานความคิดของเราเองตัดสินผู้อื่นตรงนี้นะครับถ้าสังคมไทยเรายังเป็นอย่างนี้นะครับสังคมไทยจะอยู่ยากเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณใช้บรรทัดฐานความคิดของตัวคุณเองในการตัดสินครอบครัวอื่นนะครับหรือผู้อื่นเพราะว่าอะไรฮะอย่างน้อยๆทุกท่านฟังนะครับทุกท่านอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่จงจำไว้เถอะครับบนสังคมใบนี้ไม่ว่าผิดหรือถูกมันมีอยู่ในสังคมโลกอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยก็เหมือนกันเคยเป็นคนที่ไม่ดีเคยเป็นคนที่เหลวไหลนะครับแต่ณปัจจุบันผมเลิกหมดนะครับเหมือนกับเสือที่ถูกถอดเขี้ยวถอดเล็บแต่ย้ำนะฮะว่าอย่าให้ผมเอาเขี้ยวเอาเล็บขึ้นมาเพราะผมเนี่ยจะข่วนแสบมากนะครับแล้วก็นะครับสำหรับพี่น้องนะครับยูทูบเบอร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมรู้สึกดีใจนะครับที่ผมเข้าไปตรวจตาแต่ละช่องเนี่ยนะครับผมย้ำนะครับว่าพี่น้องยูทูบเบอร์ไม่ว่าฝั่งเราหรือฝั่งไหนผมดูทุกช่องนะครับและผมเป็นคนที่เก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะการคอมเมนต์การโพสต์การอะไรของลุงพลเนี่ยนะครับผมเก็บไว้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพยายามอยากจะบอกกับสังคมว่าผมยังเคยถูกนะครับหน่วยงานราชการนะครับต่างๆให้โอกาสผมจนผมมามีจุดยืนในสังคมนะครับและผมก็หวังว่าอยากให้สังคมไทยเป็นแบบนี้และก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกหน่วยงานบางนะครับบุคลากรบางคนนะครับอาจจะไม่ชอบใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ภาครัฐแต่ผมขอบอกกับพี่น้องทุกคนนะครับว่าเป็นไปตามกติกานะครับทุกอย่างไม่มีออกนอกลู่นอกทางนะครับบางครั้งอาจจะดูน้อยหน่อยเอ๊ะทำไมลุงป้านะครับชาวบ้านกกอกพี่น้องยูทูบเบอร์โดนกันอย่างเดียวเลยนะครับทุกอย่างเป็นไปตามกติกาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและทั่วโลกได้ทราบนะครับตราบใดที่เรานะครับยังมีความดีอยู่ในตนนะครับและจงเชื่อมั่นนะครับใครจะรู้ดีเท่ากับตัวเราเองยกตัวอย่างเช่นเพลงความในใจนะครับถูกไหมฮะมันมีอยู่ท่อนหนึ่งใครจะรู้ดีกว่าตัวเราเองขอสักท่อน
ความจริงในใจนะครับ
ครับผม
เป็นเพลงความจริงในใจที่อาจารย์เพชรสารัตน์นะครับ
ผมเสิร์ฟแล้วนะ
ได้แต่งนะครับบทเพลงนะครับ ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี เห็นไหมครับ
เออถูกต้องครับ
ท่อนนี้ นะครับ
ถูกต้องฮะนี่แหละครับท่อนนี้นะครับเออบอกบ่งบอกให้สังคมได้รู้เลย
พี่ต่อ
นะครับว่าความจริงในใจใครจะรู้ดีกว่าตัวเรา
พี่ต่อเซ็นแทนพี่หนู
ครับ
นะครับผิดถูกนะครับอยู่ที่ศาลตัดสินไม่ได้อยู่นะครับที่บุคคลหนึ่งบุคคลใด
นาหน่อย เขียนชื่อแล้วก็เซ็นให้หน่อย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะขอความเมตตา ขอความอนุเคราะห์นะครับกับทุกท่านนะครับที่เสพสื่อนะครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ผมปู่มหามุนีนะครับพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างไม่ใช่เฉพาะลุงพลถ้ามีกรณีอย่างอื่นขึ้นนะครับโลโก้ผมฮะนะครับอ่าเป็นธรรมนะครับทุกอย่างนะครับจะต้องตรงไปตรงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกแต่ถ้าผิดก็ต้องลงโทษถ้าถูกก็ต้องชมเชยไม่ใช่เขาทำถูกออกไปทำบุญที่วัดก็หาว่าหนีอันนี้ผมไม่โอเคนะครับเขาออกไปทำอะไรนิดนึงว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ไม่กลางแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนผมพยายามแสดงให้สังคมได้เห็นว่าการที่ผมดูช่องพวกคุณอยู่บางทีผมใช้คำหยาบคายแต่คำหยาบคายของผมนั้นแฝงไปด้วยนัยยะนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะมีปัญญาคิดได้ทันผมไหมเท่านั้นเองแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดผมบอกแล้วว่าคุณด่าผมด่าลุงพลด่าเลยนะครับโอเคไหมยอมให้เขาด่าไหม
มันห้ามไม่ได้
อ่าถูกต้องครับ
ผมเรียกว่าห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้ครับห้ามอะไรห้ามได้แต่ห้ามปากคนห้ามไม่ได้ครับด่าเต็มที่แต่จำคำผมไว้นะครับเมื่อท่านด่าเขาได้เหยียบย่ำเขาได้ดูถูกเขาได้พอถึงคราวของท่านท่านอย่าร้องนะครับผมพูดแค่นี้พอพอถึงคราวของท่านท่านอย่าร้องว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อ่ากิริยาเพราะว่าศาลไม่ฟังเรื่องเกี่ยวกับการเป็นอยู่หรือชีวิตการดำเนินนะครับเพราะว่าสังคมโลกมันเป็นเรื่องปกติการด่ากันนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับไม่มีโลก YouTube ก็นินทากันอยู่แล้วนะครับแต่ฉะนั้นถ้าท่านด่าเข้าข้อฎีกาข้อกฎหมายผมฟันไม่เลี้ยงนะครับและผมบอกได้เลยนะครับว่าตรงนี้ผมเดินเข้ามาดูแลนะครับในฐานะพี่น้องประชาชนทุกคนผิดผมตำหนิจะโกรธผมผมก็ไม่ว่าแต่อย่างน้อยวันหนึ่งเขาได้คิดถึงคำติคำชมของผมอย่างน้อยๆเขาก็จะได้คืนสติเพราะอะไรฮะผมเหี้ยมาก่อนนะครับผมบอกได้เลยครับไอ้เรื่องสายตาของผมไม่ต้องกลัวครับพวกคุณไม่ทันผมหรอกนะครับเพราะผมมีประสบการณ์นะครับและไอ้กลเกมเรื่องเกี่ยวกับโลกโซเชียลอย่ามาใช้กับผมนะครับไอ้เรื่องกลยุทธ์นะครับบีบเขานะครับสร้างนิทานหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนยังสงสัยว่านิทานดิ้นได้มีจริงไหมผมบอกให้เลยนะครับนิทานมันก็คือนิทานแต่อยากจะรู้ว่าจริงไหมหรือไม่จริงเดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบนะครับเพราะฉะนั้นใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับเออผมบอกเลยนะครับกับพี่น้องประชาชนและผมก็จะอยู่กับพี่น้องประชาชนของผมไม่ว่าพี่น้องประชาชนของผมจะผิดหรือถูกเอ้ยนี่เหมือนผมเป็นสสไงไม่รู้นะใช่ไหม
ใส่ใส่เสื้อมาแล้ว
ใช่ไหม สรุปนี่ผมมาสมัครสสเนี่ย
ตรงวงเลย เบอร์อะไรครับ
นะครับ นะผมอยู่พักก่อนนะ
พักก่อนนะ
พักก่อนนะนะครับเบอร์ห้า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 
ครับ
นะครับเรื่องไร้สาระเนี่ยยกให้ผมเถอะ
อ่า
นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็นะครับคณะผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทุกๆหน่วยงานนะครับที่เมตตา
ครับผม
นะครับผมได้ทราบข่าวมาบางอย่างบ้างแล้วนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างก็อย่างที่บอกแหละครับ
ครับ
ใช้ดุลวินิจ
อ่า
นะครับแล้วก็ใช้การพิจารณาเป็นหลักเอาเหตุและผล
ครับผม ครับผม
นะครับในสิ่งที่เป็นไปได้อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็อย่าไปไลฟ์สดเลยครับ
ครับ
ผมว่าห่วงพวกคุณนะครับกลัวพวกคุณจะไม่พอ นะครับเพราะว่าถ้าคุณทำกับสังคมแบบนี้ลูกหลานเราจะอยู่ยังไงครับผมถามแค่นี้พอนะครับถ้าเกิดมีปัญหาในกระแสโลกโซเชียลพวกคุณก็เหยียบย่ำกันเพลินเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านหยั่งใจสักนิดหนึ่ง นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ ใกล้จะแสน sub แล้วครับขอแรงทุกๆช่องมาช่วยกดให้ดี
ช่องมหามุนี
เห็นไหมเข้าทางผมเลยเห็นไหม ครับเข้าทางผมเลยเนี่ย ครับผมอ่า
ตอนนี้กี่กี่ซับแล้วครับผม
ครับผมตอนนี้แปดหมื่นเจ็ดเนาะ แปดหมื่นเจ็ดเหลืออีกหมื่นกว่ากว่า
แปดหมื่นเจ็ด ครับผม
นะครับก็ไม่รีบฮะนะครับแต่เร็วหน่อยก็ดีฮะผมอยากจะใครอยากเห็นใบสีนะครับเขาพระสุเมน นะครับผมประชุมไว้หมดแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับใบสี
ครับผม
นะครับทุกท่านผมว่าทุกท่านไม่เคยเห็นหรอกครับเพราะใบสีเขาพระสุเมนเนี่ยนะครับก็คือใบสีที่มีอยู่ในตำนานของศาสนาฮินดู
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมดีๆก็ขอจบคลิปก่อนเนาะครับสวัสดีครับ
นะครับสำหรับนาคราชที่